สวัสดีครับผมพบกับช่างอุดอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็มี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับมาฝากเพื่อนช่าง หรือผู้บ่แม่นช่างที่ พบเจอหรือประสบปัญหา ด้านนี้นะครับ ที่เห็นนี่นี่เป็น เสื้อแข้งของ รถยามาฮ่าฟีโน่นะครับ ลูกค้า เอามาให้ เนี่ย เพิ่นไปเฮ็ดแตกมาครับ จุดประสงค์ เพิ่นจะรื้อฟิตเครื่องใหม่นะครับ เพิ่นจะฟิตเครื่องใหม่แต่ว่าการฟิตเครื่องของยามาฮ่าฟีโน่เนี่ยคือก่อนจะแยกแข้งนะ แยกแข้งสองสองแข้งมันมีสองแข้งนะครับ ออกได้มันก็จำเป็นต้องถอดขาตั้งคู่นะครับ ซึ่งขาตั้งคู่บางครั้งก็ออกยากบางครั้งก็ออกง่าย อันนี้ลูกค้าเพิ่นเก่าออกนะครับโดยการพาเอาเลื่อยมาพาครับเอาเลื่อยมาพาตรงนี้ ที่นี่เพิ่นตอกออกนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นไปตอกทรงใดท่าใดนะครับ ลาวมันเลยครับนี่ลาวมันนี่ ก็ลาวลาว นี่ก็ลาวครับ เบิ่งไกลๆยังเห็นชัดเลยครับลาวมันนี่ ลาวขึ้นฮอดเพียน้ำครับ ลาวขึ้นฮอดนี่ ถามว่าถ้ามีตังค์นะเพิ่นก็คงจะไปเบิกแข้งใหม่นะครับเบิกแข้งฝั่งนี้ใหม่ ที่นี่เพิ่นก็ บ่อยากเสียเงินหลายเพิ่นก็ว่าสิเชื่อมเอาได้บ่มาปรึกษาก็ตอบว่าได้อยู่เนาะครับ แต่มีค่าใช้จ่ายนะครับหลายคอมเมนต์นะครับเพื่อนสมาชิกถามมาว่าค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้เท่าใด อ่าผมก็บ่อยากเว้าออกอากาศนะครับผม ถ้าอยาก รู้ราคาก็สอบถามมาทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ผมศูนย์ แปด หก แปด ห้า สอง สอง หก สาม สามนะครับ อันใดตอบได้ก็สิตอบนะครับตอบบ่ได้ก็สิบ่ตอบคือว่านั่นล่ะนะครับ ถ้าเว้าออกอากาศไปย้านเพื่อนช่างที่สายงานอาชีพเดียวกันย้านเพิ่น เขามาตำหนิผมนะครับว่า เป็นหยังคือรับถูกแท้รับแพงแท้เดี๋ยวก็เกิดการดราม่าอีกนะครับผมก็เลยบ่อยากเว้าเรื่องราคาออกอากาศปานใด อ่าก่อนจะเชื่อมตัวนี้ก็ เกาออกให้เพิ่นก่อนก็ได้ครับ หรือเชื่อมก่อนก็ได้เอาออกก็ได้แต่ว่าคลิปนี้ผมสิเอาออกให้ ให้พอเป็นแนวทางนะครับในการว่าผมเอาออกวิธีใด ใจดีนะครับตัดตัดอันนี้ก็บ่ผิดครับเพื่อนช่างเอาออกวิธีใดก็ได้ขอให้แข้งมันบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับให้เสียหายน้อยที่สุดก็เป็นโอเค สำหรับคลิปอ่าถ้ามันแน่นๆทั้งสิ้นนะครับการเอาออกที่ดีที่สุดบอบช้ำน้อยที่สุดก็คือการเผาไฟนะครับเอาแก๊สเอาแก๊สร่นเอาแก๊สเผา แก๊สเผาแล้วก็โยก ถ้ามันแกนยาวๆอยู่เอาแก๊สเผาแล้วก็เอาน้ำมันหยอดใส่แล้วก็ตอกออกนะครับอันนี้มันสั่นอันนี้มันสั่นเนาะก็ เผาแล้วก็โยกโยกออกหน่อยเดี๋ยวสิลองเบิ่งครับว่ามันออกบ่ เบิ่งไปพร้อมกันครับ ใส่แก๊สหัวเผาหยังเฮาล่ะครับ เอา อ่าอลูมิเนียมครับถ้าถือความร้อนนะครับอลูมิเนียมถ้าถือความร้อนมันจะเกิดการขยายตัวนะครับ มันจะเกิดการขยายตัว อ่าบางครั้งถ้ามันออกบ่ได้ เฉพาะแกนตัวเนี้ยเขาก็ออกอาจจะออกทั้งบูชเลยก็ได้ครับ แต่ที่จริงต้องเชื่อมก่อนแล้วพี่น้องเชื่อมมันติดมันยังออกง่าย แต่ผมเบิ่งแล้วครับ ถ้ามันจังซี่ก็ถ้ามันโยกได้ก็คงจะบ่มีปัญหา จับคีมล็อกไว้ก็ได้ครับ ก็ ร่นห่างๆนะครับอย่าร่นใกล้ร่นใกล้หลายมันก็สิ ก็สิเปื่อยเสียรูปอีกที ถ้ามันร้อนนะครับแล้วมันจะเกิดเหงื่อขึ้นมาเลยครับ มันจะเกิดเหงื่อขึ้นมาเราลองจับเบิ่งก่อนก็ได้ครับจับแล้วก็โยกเบิ่งก่อนก็ได้ ว่ามันโยกบ่ครับ โยกแบบนี้โยกทั้งบูชเลยนะครับเนี่ย อันนี้ออกมาทั้งบูชเลยครับ อันนี้ออกมาทั้งบูชเลยครับ ตัวนี้ขยับทั้งบูชเลยครับ เดี๋ยวผม จักหน่อยครับ ถ้าเราเซาเป่าโล่มันเย็นตัวมันก็สิรัด มันก็สิรัดคือเก่าครับ อ่ามันก็สิรัดถ้าเราค่อยๆเป่าไปโยกไปมันก็สิออกอีกทีครับ บ่ได้ยากเกินไปนะครับเห็นบ่ครับมัน มันเป่ามันขยับได้แล้วเราก็ ค่อยๆนะครับ ครับผมก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมปรับประยุกต์ใส่แล้วก็ แก้ไขดัดแปลงพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ